โอเคนะครับ วันนี้สวัสดีกันด้วยฮะ วันนี้เราอยู่กับ Devil May Cry นะฮะ แต่ผมเล่นถึงด่านที่3แล้วแหละ ลืมอัด ลืมอัดแล้ว cutscene ลืมถ่าย กด F9 แล้วมันมาตัดอยู่นี่เลยนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับผม skill ก็ไม่มีอะไรคืบหน้าก็มีแค่อันนี้กับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ก็มีแค่นี้แหละครับผม แต่อันที่ผมจะอัพใหม่ก็คือ นี่นะครับ กับนี่นะฮะ ต้องขออภัยจริงๆด้วยนะครับผมที่ผมเล่นด่านที่3ไปแล้วนะครับผม อะไร ไอ้ลืมซื้อ อ๋อ ใช่ว่าอะไร ว่าลืมซื้อท่าอะไร ไอ้ นี่ คลิปนี้อาจจะสั้น เอ้ย สั้นหรือยาววะไม่รู้ ลืมให้ดู cutscene โทษ โอ้ คอมโบได้เทพไว้หรอ ขออภัยด้วยที่ต้องเล่นก่อนนะครับผม ต้องขออภัยล่วงหน้านะครับผม เล่นไปแล้วอ่ะโห ไม่มีใครเตือนผมเลยอ่ะ เซ็งอ่ะ เซ็งอ่ะ บอกคำตรงเลยว่าเซ็ง โอ้โห ทุบมั่งทุบมั่ง โอเคจบ แล้วก็ฟังโอ๊บ ไอ้ไม่ฟันโอ๊บดิฟัน กล่อง โอเค ผมเล่นจอยอยู่นะ ไม่ได้เล่นในแป้นพิมพ์ เตือนไว้ก่อนนะครับผม เนี่ยเล่นในจอยนะครับผมไม่ได้เล่นในแป้นพิมพ์ โอ้ไม่ อันนี้ผมใช้ไมค์หูฟังอยู่นะครับ ไอ้ไมค์ตัวจริงมันเสีย มันชอบช็อต ถ้าเก็บไอ้นี้แล้วมันจะสามารถดึงแบบนี้ได้นะฮะ ถ้าเก็บไอ้ตัวนั้นแล้วอะ โอเคเก็บ ลิวสตาร์คนะครับผม เอ้ยมันมีของอยู่ไม่ใช่เหรอที่จำได้ เออโหจำได้ เฮ้ยมันแม่นหน่อยดิ โอเค รู้สึกหน้าจอมันเล็กลงเว้ยต้องไปปรับใหม่ซะแล้ว <coughs> เอออะไรอยู่ข้างหลัง อย่ามาเนียนอย่ามาแอบอ้าวไม่มีเหรอ เหมือนเห็นโอ๊บอะไรอยู่แถวๆนั้น ช่างมันเถอะ เก็บ โอ๊บจำเป็นโอ๊บจำเป็น จำเป็นหมดอะตอนเนี้ย ดับนี่ เอ๊ะตรงนี้ frame rate ตกเลยว่ะ มาเริ่ม mission กันเลยนะครับผม โอเค ตัวไหนไหนไหนโอ้เพียบเพียบเพียบ รีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บ โอ้ย โอ้ยเหลืออีกกี่ตัว เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว อุ้ยสองตัวอีกสองตัว โอ้ยอีกสองตัวอีกสองตัว ไม่ต้องมาขำ อู้เลยตัวเดียว จะทันไหมจะทันไหมโอ้ย ไม่ทันเฟลโถ <coughs> เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ขอโทษขอโทษ โดนแค่นี้มันเราต้องตายไม่ใช่เหรอวะ นั่น ในโลชั่นรีเลย์ นี่ ไหนไหน อู้ไม่ทันไม่ทัน เย้ทันแล้วนะครับผม ได้บุอบมาแล้วเหลืออีก1 นาทีเอ้ยเหลืออีก1 วิอ่ะโอ้โห อื้อหือ อื้อหือ ถ้าเกินอย่างนี้จะเป็นไงวะ ไม่ลืมซื้อท่าอีกท่าหนึ่งนะครับผม ไม่ต้องหัวเราะไม่ โอ้ ไม่ต้องหัวเราะเลย ตัวดีเลย <coughs> คอมโบสไตล์ลิดโคตรเยอะ ว้าว มาเป็นบอยแบนด์เลยเว้ย โอเค ไอโอฟอย่าเพิ่งไป เก็บมันอย่าเพิ่งไปเก็บ หมดแล้วใช่ไหมเอ้ยเพลงยังไม่หมดแต่ว่ามันยังไม่หมด อยู่ไหนอีก โอ้กลับไม่ทันสักที โอเคแล้วก็กลับไปฟันโอบใหญ่ต่อนะครับผม โอ๊ยหล่นหล่นโอ๊ยหล่น เอ้ยเอ้ย โอ้โหหมื่นโอบแล้วครับผม ตรงนี้จำไว้แล้วนะมันจะมีบูโอบอยู่ แต่ผมเก็บไปแล้วแหละ ไม่ทันแล้วครับ ตรงนี้ก็มีโอบนะฮะอย่าหลอกหนู หนูรู้ ตรงนี้ก็มีโอบอยู่นะฮะ อย่าหลอกหนู <laughs> ทางนั้นโดนปิดสะพานมันปิดอยู่นะครับผมต้องไปเปิด อุ้ย ตอนนี้ถ้าเป็นเวลาจริงของผมก็ประมาณ1 ทุ่มแล้วเนาะแต่ไฟยังไม่มืดเลย เราจะเจอมอดตัวใหม่ ขามาแล้วขามาแล้ว โอ้โหฟัน มอดตัวนี้ก็จะฆ่ายากในระดับหนึ่งนะ ไม่ยากแต่มันก็เหมือนไอตัวธรรมดา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยลืมไปมีท่านี้อยู่ดีหว่า เอ้ย ไปไหนไป หัวเราะหัวเราะทำไม หัวเราะทำไม เสีย กูคิดจะฟัน <laughs> ฟันนี่ต้องมีลีลา แค่นี้ต้องมีลีลา ก็มาเปิดประตูมา ในโรบอกมันคืออะไรวะ จิ้มจิ้มจิ้ม เงียบ ถูกแล้วนะ จิ้ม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 ฟัก อี ไม่จิ้มก็ได้โถยิงทิ้งแม่งเลย โอ้ไอ้เหี้ยแค่นี้ยังต้องยิงทิ้งอ่ะ <laughs> โอ้โหระเบิดเลยนะครับผม ลืมไปว่ามันหมุนมุมกล้องได้นี่หว่า มุมกล้องหมุนได้เว้ย โอเคประตูก็จะเปิดไอ้ประตูไม่ใช่สะพานมันก็จะเปิด ไม่มีมอนใช่ไหม มีไหมไม่มีโอเค มีอ้าวไม่มีตรงนี้เลยเหรอ หัวเราะ ไอ้ อะไรอะไร เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห ตาย ตายโคตร แบบยังไงอะตายโคตรเร็วอ่ะ <laughs> อันนี้ normal นะหายังเล่นไม่ได้ เอ้ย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  นี่กิ้งหลบอย่างดิจิตอล เอ้ยเอ้ย มีเลือดด้วยโอเค ยิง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 โอ้โห แล้วแต่มึงแล้วอ่ะมา เอ้ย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 เออเออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะเอ้ยเอาไม่ตาย ตายนานจัง ตอนนั้นก็บอกว่าตายโคตรเร็วตอนนี้ตายโคตรช้า <laughs> นี่เล่นในโน้ตบุ๊กนะครับผมอาจจะจอเล็กนิดหน่อยเล่นในโน้ตบุ๊กคอมไปซ่อมอยู่ยังไม่มา คอม มีปัญหาการ์ดจอ ไม่มีการ์ดจอมันก็เล่นไม่ได้อะ <laughs> แม่งเล่นได้อยู่แต่แม่งเล่นเกมไม่ได้ เอ้ยเอ้ย เอ้ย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  แตกแล้วโหอะไรวะ แค่นี้ก็แตกแล้วมาเปลี่ยนเอ้ย พอวะเอาพอด้วยอ่ะซื้ออีก10,000ไม่พอ เปลี่ยนท่าเอา เอ้ยยังพออยู่นี่หว่าจะเปลี่ยนทำไมวะ ไป เราเก่งพอครับเราเจ๋งพอ เลือดเริ่มยาวแล้วนะ ที่สังเกตอยู่เลือดเริ่มยาวแล้ว โอ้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 ใจเย็นจริงใจเย็นใจเย็น มึงอย่าทำลายบ้านดิ อุ้ยโดนด้วย โหอะไรวะแค่นี้ก็โดน อ้าวเซตอ้าว โอ้ ย ตอนแรกคิดว่าไม่โดนเหรอฮะ อีชกชกชกกลับด้วยชกกลับด้วย ไปละ ปะแปะนี่ <laughs> แปะแปะเลยผม มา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  เอ้ยยาโอ้โห ยาโอ้ยยังโดนอีกเหรอวะ นี่ นี่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย จะอะไรกับกูนักหนามึงจะเอาอะไรกับกูมึงจะเอาอะไรกับกูนักหนา ไอ้ยาไอ้ยา มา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 ไอ้ยา มา มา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  โอ้ยอย่าเอาท่านี้อย่าเอาท่านี้ กูเกลียดท่านี้มึง โอ้ โอ้ยมีรอบสองด้วยนี่จะ หาเลือดก่อนหาเลือดก่อน โอ้ โอ้อย่าเล่นท่านี้อย่าเล่นท่านี้อย่าเล่นท่านี้ไม่เอาท่านี้ไม่เอาท่านี้ ไอ้ยา ผมแม่งทำลายบ้านหมดเลยเหรอ ไม่มีบ้านเหลือเลยเหรอ โอ้ไอ้เหี้ยขี้โกงมึงอะ ไอ้ยา ใช่ด้วยแม่งขี้โกงไอ้สัตว์ขี้โกงขี้ ไอ้ อู้โชว์ยูเคนใส่กูเลยเหรอ โอ้ยอู้จะตายแล้ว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 จะตายจะตายแล้ว โถ่ย ใช้ดิรออะไรล่ะ โอ้ย ไม่ได้แอมกูหรอก โอ้ยฟันโดนได้ไงวะมึงโคตรเท่ มึงฟันบนอากาศได้มึงโคตรเท่ อุ้ย เกือบโดน นี่จะหนีไปไหนวะ โอ้ โอ้ไม่เอาท่านี้ไม่เอาท่านี้ พี่ผมไม่เอาท่านี้ผมไม่เอาท่านี้ผมไม่เอาท่านี้ มึงมาคอมโบเลยเนี่ย เอาเซตเซตเซต เซต เอาเฮ้ยลืมดู อ่ะช่างเถอะ <laughs> สคริปต์ไม่ต้องดูแล้ว นี่ นี่ โอเคก็ใครก็ชอบก็กดเอ้ย แรงอะไรแรงอะไรเอ แบบเดียว นี่ ใครก็ชอบก็กดไลค์ Subscribe และติดตามแชร์คลิปผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย ครับ ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย